ปลาหมอมันมาจากไหน เร็วร้ายสร้างความระกำนากุ้งบ่อปลาชอกช้ำตอกย้ำเศรษฐกิจถดถอย
ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ ทีมเบญจมะศิษย์เก่าเบญจมะ ราชูทิศ นำทีมโดยท่านรองโรจน์ ไพโรจน์โชติวรรณ
ปลาหมอข่าวคราวโหดร้ายเสียวใจถูกมันกินหอยทนุถนอมหอยมาแต่น้อยพอโตขึ้นหน่อยเสียวถูกพี่ กิน พี่หมอเป็นแบบนั้นไหม ต้องตรวจภายในคราวคราวได้ยิน
เอาละครับ ที่เป็นภาพธรรมชาตินะครับการประทับใจเป็นภาพที่เป็นมิตรภาพกันจริงๆนะครับ
ว่าพี่เจ้าชู้ ไม่ยอมจบสิ้น ว่าพี่เจ้าชู้ไม่ยอมจบสิ้นข่าวที่ได้ยินพี่ชอบกินหอย
เรา ก็เป็นเครือข่ายจริงๆของมธุรกิจ นะครับ เฮ้ย
อย่าใช้นิสัยปลาหมอ ที่ชอบกินเรียบจนชิน น้องเองก็ยังไม่ชิน น้องเองก็ยังไม่
นะครับเริ่มการแข่งขันแล้วครับเจ้าเกรียงให้มาจีรัตจีรัตคืนไปกับ รองโรดรองโรดให้มากับเอาเอ็มผิดพลาดนะครับอ่าเอ็มตัดบอลได้คืนไป เจ้าเพลิงเพลิงมาให้กับพี่ชาญพี่ชาญให้กับเจ้าเอกนะครับน้องเอกนะครับอย่าดูหัวนะครับน้องเอกถ้าดูหัวน่าจะแก่กว่าผมนะครับจริงๆน้องผมเอาไปแล้วครับเจ้าแจ็ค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 ทำอะไรแจ็คครอสมาโอ้ น้องหมดเลย มีตัวนี้เยอะผมเลย ว่า เอาละครับเกียงเกียงเบอร์แปดเกียงให้มาลูกนี้ อ่าพี่ชาญพี่ชาญให้ใคร เอาละครับมาให้รองรถรองรถมาให้เพลิงเพลิง เอ่อให้อย่างจีรัตจีรัตไปแล้วครับจีรัตจีรัตนะครับ ลูกนี้ออฟไซด์นะครับ อ่าขออนุญาตนะครับถ้าผมพลาดคือผมจะรู้จัก จำเป็นต้องรู้จักน้องทุกคนนะครับ ในสนามเนี่ยก็เป็นเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งคือหมายเลข หมายเลขหมายเลขหมายเลขยืนเซนเตอร์นะครับ สมเกียรติสุดกลาง นี่ เบอร์สิบห้านะครับนอกนั้นก็จะเป็นน้องผมทุกคน นะครับเอาละครับ เอ็ม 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 ให้ใคร เอ็ม เอ็มให้ใครเอ็มไหลไปให้กับจีเจ้าเกียงเจ้าเกียงให้จีรัตจีรัตจีรัต โอ้โห เอาละครับตอนนี้มอธุรกิจในเสื้อให้พี่บุญ พี่บุญขึ้น อ่า นี่พี่บุญก็เป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครด้วยกันนะครับก็รุ่นเดียวกับผมนะครับเล่นบอลมาด้วยกันสมัยเป็นข้าราชการ โอเค โอ้อภิรักษ์อภิรักษ์ เอาละครับ เซนเตอร์ผมนี่ครับลูกพระพายนะครับนี่แก เอาละครับเอ็มเอ็มให้มาเกียงเกียงคืนมา เพลิงเพลิงให้ไปเอก เอกเอกให้ใครเอก ให้ เก้าสามเก้าสามโอ้โห เกียงเกียง เกียงให้ไปกับ แจ็คแจ็คไม่ใช่แจ็คผู้ขยักเลยนะนี่แจ็คแจ็คแจ็คคืนมาเกียงเกียงตักมาจีรัตโอ้จีรัต นี่จีรัตเขาพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับนะครับ อ่าถ้าใครดูนเรศวรเนี่ย ก็จะเห็น คนนี้นะครับ นะครับมอธุรกิจ ตั้งเตะจากประตูนะครับ มองแล้วก็ให้มาทาง กาฝาพี่บูลให้มาทางอนุรักษ์อนุรักษ์โดนอีกเอ็มได้พี่เกียงเกียงเกียงเอ่อน้องเอ็มเอ็มให้กับเพลิงเพลิงให้มากับรองรถรองรถรองรถคืนมาให้กับพี่ชานพี่ชานให้กับเพลิงเพลิงให้มาทางกาบซ้าย เกียงเกียง โอ้ อะไรครับลูกยังไม่ออกนะครับพี่แจ็คพี่แจ็คคลอสมา พี่ชานอะไรครับลูกลูกห้าสิบห้าสิบ อ่าเอกให้มา พี่เกียรติเบอร์สิบห้านะครับนี่เป็นเป็นเพื่อนผมนะครับนี่เรียนมัธยมด้วยกันตั้งแต่มศหนึ่งยันมศห้าเลยกับคนนี้ อ่า ให้มาอย่างเกียง เกียงให้กันมอง รองรถวิ่งแล้วรองรถรองรถรองรถล็อกล็อก
ระวังด้วยระวังด้วยครับไม่ออกครับบอลสัมผัสเส้นอยู่ครับบอลสัมผัสเส้นอยู่ ไหลมาตรงกลางยัดเคลียร์บ้าอนุรักษ์เก็บบอลไว้แล้วครับลูกนี้แทงไหมแทงไหมให้เจ้าเด่นครับจับบอลลากมาสามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งลากมาด้านในสามต่อหนึ่งเรียบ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 ร้อ
ไปแล้วลูกนี้ประตูมาประตูประตูอ้าว
ย
ลูกนี้เห เหลือเชื่อแล้วไม่เป็นประตูนะครับปกติประตูผมเนี่ยยิงสิบเข้าเข้าสิบเอ็ดนะ
เหลือจะเชื่อครับเอานี่ผู้รักษาตัวนี้สุดยอดครับรองทัศน์นะครับ โอ้โหลูกนี้ต้องจบครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รองทัศน์เซฟไม่ได้
ปกติพี่ปกติเขายิงสิบเข้าสิบเอ็ดนะ
ครับโอ้โหยิงสิบเก้าสิบเอ็ดอีกอีกสิบเอ็ดมาจากไหนวะ
มันปัดมันปัดลูกสิบเอ็ดไม่ยิงปัดประตูเข้าตัวเอง อะไรครับมาแล้วเบญจมาเบญจมามาเพลิงเพลิงให้ใครเพลิงดึงบอลหน่อยเพลิงให้มายังโอ้ลูกนี้ ลูกนี้ พี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
ให้โอ้โหเสียบอล intercept ได้มาแล้วครับหมอธุรกิจหมอธุรกิจ
ครับ อ้าว
อยู่ทางกราบซ้าย
เบญจมะเตรียมเปลี่ยนตัวเบญจมะ
เอาละครับ เอ็มเอ็มโอ้โหนี่พลิ้วลูกนี้
โอ้โห โอ้โหสวย สวย
ไปแล้วไปแล้วจีรถจีรถจีรถ
แทงทะลุมา โอ้
พ่อมึงคอยอยู่จีรถ
ย แต่ว่าจะเซฟไหลมาพี่หวนเลี่ยงเรียบเลี่ยงเล
เกี้ยง เกี้ยง เกี้ยงโอ้
ยโอ้โห ดาบสองดาบแรกไม่ได้ผ่านมาโดนดาบสองครับ
โอ้โหเมื่อกี้มอธุรกิจเกือบจะได้ประตูแล้วแล้วกลับมาเสียประตู
ครับ โอ้ย นี่ไง counter attack จบ เนี่ยยังหาไม่ได้แล้วเนี่ยบรรยากาศนี้นะฮะ น้อยมากนี่บรรยากาศเนี่ยโอ้โหที่ที่พักเนี่ยเหมือนอาชีพเลยนะเบน ครับ พี่หมูเล่นได้ทุกที ใช่มาวิธี ต่อศูนย์ครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมาช่วย <laughs> เปลี่ยนชุดแล้ว อ่าครับเปิดไฟสนามแล้ว ฮะ ต้องใช้แล้วต้องใช้แล้ว เห็นดูแล้ว เห็นดูแล้ว
เอาละครับเกียงเกียงคืนมาเจ้าเพลิงเจ้าเพลิง
ไม่ เอาสนุกสนุกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจัดเดี๋ยวมัน
เจ้าเพลิงตุ้ยนุ้ยเลยนะแต่ว่าทักษะมันดีชาร์จบอลดีนะครับ
เล่นใหม่ พี่หวนตัดบอลมาได้ครับ
เอาครับมอธุรกิจเซตบอลขึ้นมาใหม่โดยเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เป้าหมายที่โบกเอาแล้วขึ้นมาลูกนี้โอ้โหลองรถ
เอ้พี่ต๋อง
เอาครับมอธุรกิจโดยเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสี่
พี่ต๋องครับพี่ต๋อง
เบอร์ห้าเป้าหมาย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหสวยครับเลยแทงแทงสวยทีเดียว
อนุรักษ์อนุรักษ์โอ้ เบอร์ยี่สิบหก
ล้ำมาโอ้โห
เบอร์ยี่สิบหก โอ้โหลูกนี้โอ้โหถ้าไม่ออฟไซด์เนี่ยได้ลุ้นเลย
นิดเดียวครับนิดเดียวลูกนี้มีโอกาสครับ ถ้าหลุดไปนี่มีโอกาสจะเอาคืนได้เปล่า
คู่นี้ยังไงก็ย้ายเสมอนะเพราะว่า
อันนี้เสมอกันได้นะครับไม่เป็นไร
ใครชนะก็ขอชนะในเกมเวลามันน้อยแล้ว
ครับผม เสมอกันเสมอกันเลยทั้งคู่
อ่า
เรามันแค่ให้เจอกันเฉยๆเราไม่ได้จัดระดับอะไรแล้ว
อ๋อ มา เอาละครับมาแล้วครับแอร์แอร์ให้ไป
ทะลุล้ำมา
ออฟไซด์
เปลี่ยนตัวได้เลยครับ เบญจมาครับยกไม้ยกมือเข้าเลยเข้าเข้าเลยไม่เป็นไร อ่าครับเรา ฟุตบอลเราไม่ได้เน้นกฎระเบียบกติกา
เอาละครับเบญจมาเปลี่ยนตัวนะครับ เอาเจ้าเอกออกแล้วเอาน้องเกียรติลงไปครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่
รอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินก่อนนะครับธุรกิจบัณฑิตนะฮะรีบเหรอครับรีบเหรอ <laughs> พี่โยงครับพี่ยักษ์ กูล เหวินให้กูลอีกครั้งหนึ่งครับ ทางซ้ายให้อภิโชค
มอธุรกิจนะครับ มอธุรกิจลำเลียงขึ้นมาทางซ้ายครับมอธุรกิจ ให้มาทางพี่บูล
ครับ
พี่บูล ลูกนี้สั้นไปนิดหนึ่ง ครับ มาแล้วครับ พี่เกียรติให้มายัง น้ำเดชน้ำเดชให้มายังเจ้าชัน พี่ชันพี่ชันโอ้ อะไรครับเกียรติให้มายังไอ้ แอร์แอร์วางหลังลายลูกนี้ทะลุไหมไม่ทะลุนะครับ
พี่กูลครับตัดบอลไม่ได้ บอลออกด้านข้างไป
อะไรครับลูกนี้ลูกนี้ มันจบจากที่ไหนมาเนี่ยทุ่มยังไม่ถูกเลย อะไรครับ มอธุรกิจ ได้เป็นฝ่ายทุ่มบอลมานะครับ มอธุรกิจ นะครับ ให้มาทางพี่บูลพี่บูลให้มาอย่างกองกลางนี่ playmaker ตัวนี้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ให้มาอย่างพี่ติ๊กพี่ติ๊กมองแล้วครับลูกนี้เติมมาแล้วครับ รองรอดรองรอดเอาแล้วครับ
ครับตัดบอลได้ดีทีเดียวเบนจามะ ไม่รีบร้อนครับเซตบอลที่กลาง ทันไหมโอ้โหลื่นครับเป็นคนที่หล่อนะครับ หล่อลื่น
รอเลย
หล่อลื่นเยอะจังนะทีม เบนจามะหล่อลื่นเยอะ ดูรับมาเล่นง่ายๆครับบุรศรีเกิด และให้เด่นครับ
ไปแล้วครับเบอร์หกเบอร์หกผ่านรองรอดได้ไหมครับนี่
ไปแล้วทันไหมมา โอ้โห ท่านท่านท่านรองใช่
แกไม่ได้เก่งเรื่องจับโจรอย่างเดียวนะครับแกจับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็ยังได้ครับ
จับ จับคู่ด้วยฮะ
เอาละครับมามอธุรกิจ มอธุรกิจ เบอร์ยี่สิบสี่นะครับมองแล้ว เบอร์ เป็นบอล
บอลมันยังโอ้โหครับแหมศิริละครับพี่ต๋องก็ตัวใหญ่นะครับก็ผู้สินเป่าเซฟให้นะครับถือว่าลูกนี้ฮะ ผู้สินเป่าเซฟให้ เร็วๆทันทีครับ บอลจุนมานี่ครับสไลด์แบบไม่ฟาวทุ่มเทได้เกินครับพี่จุนแต่ก่อนนี้ทุ่มทิ้งฮะ เดี๋ยวนี้เริ่มทุ่มเทเยอะ ระวังด้วยครับด้านหลัง พี่ติ๊ก พี่ยักษ์ พี่หวนหลอกสวยทีเดียวครับพี่หวน ให้กับพี่ติ๊กครั้งหนึ่งครับ พี่ติ๊กหาใจช่องไม่ทันครับเปลี่ยนมาให้พี่ยักษ์เรา แต่โอ้โหแฉลบฮะตรงนี้
เอาละครับ เอ็มแทงช่องมาครับจะเกรียงจะไวกว่าไหมให้กับจีรัตจีรัตจี
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
เยือกเย็นปานน้ำแข็ง โอ้โหนิ่งเหลือเกินครับ นิ่งเหลือเกิน สองประตูต่อศูนย์ครับ ไม่ไรครับผลการแข่งขันเราไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ครับเรามาร่วมกิจกรรมพี่ช่วยน้อง นักบอลธุรกิจบัณฑิตครับบอลเครือข่าย พี่ตองครับพี่ตองดึงจังหวะมาทางซ้าย ขาวเหลือเกิน แล้วใครกองหลัง เปิดมาแดนกลางครับคนนี้แหละ คนจีนคนจีนคนจีนกันไหมส่วนใหญ่เป็นคนจีนกัน ว่าไอ้นี่มันมีว่าไอ้นี่ด้วย คนจีนนี่จีนเต๊ะจีนเตี้ย ลากบอลมาครับสองประตูต่อศูนย์ครับให้สจโชคเอาไม่ใช่เว้ยพูดคล้ายกันเลยฮะกลมๆ แม่ต่อบอลได้สวยครับเบญจมะ เบญจมะสวยครับวันนี้เล่นบอลได้สวยงามทีเดียวครับทีมเวิร์กดีมาก มีกองหน้าที่มีความเร็ว แทงบอลทะลุนี่ได้เปรียบทุกลูกเลยครับ บอลสกัดแล้วก็กูลครับ บอลไหลด้านข้างไป ยังเอาคืนมาได้ครับ แทงไหลกลับคืนมาตั้งเชฟใหม่ครับในแผงหลังตั้งเชฟอีกครั้งหนึ่ง อพอบอลนำนี่เล่นสวยงามครับเบญจมะ มาให้กับ แดนกลางเบญจมะแทงทะลุแล้วล้ำหน้าครับแม่ ก็ถือว่า นะก็ต้องขยับแล้วครับล้ำไม่ล้ำวิ่งไปก่อน
ครับคนที่เข้าที่หนึ่งก็ชิงที่หนึ่งครับคนที่เข้าที่สองก็ชิงที่สามนะครับ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวคู่ต่อไปครับรวมเพื่อนครับ จะเจอกับกพล
คู่ต่อไปก็ อันดับสามเราจะมาชิงที่ห้ากันนะครับแล้วก็
ใช่ครับเดี๋ยวคู่ชิง
คนที่ได้ที่หนึ่งเราก็จะแข่งเป็นคู่สุดท้าย
ใช่ครับ
ครับ
เล่นไฟเลย
วันนี้
เล่นไฟเลยนะคู่คู่หลังนี้เล่นไฟเลยนะ
อ่าครับแล้วพี่วันนี้พี่หมูเราก็มีถ้วยชนะเลิศอยู่ใบเดียว
ใช่ครับหนึ่งใบครับ
นะครับ
ใบเดียวครับมีถ้วยใบเดียว
ใบเดียวครับเราไม่มีถ้วยอันดับอื่นเพราะว่าเราพูดตรงๆนะครับเราก็
ไม่มีงบ
อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเงินส่วน
<laughs> ไม่มีงบ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดหักแล้วนี่เราก็จะมอบให้กับนักกีฬาของมหาลัยที่จะ
ครับผม ทั้งหมดเลยครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเอ้าโอ้โห
เอาลูกนี้โอ้
โอโก โอโกครับ
ลูกนี้
โอ้โหแล้วลูกนี้
ลูกนี้นะครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอโกครับยิงเข้าประตูตัวเอง
อ่า
บอก
ลูกนี้สวยงามมากนะครับแต่ยิงเข้าประตูตัวเอง
ครับ
ยกมือขอโทษ ขอโพยกับเพื่อนนะครับ
เออ
ฝั่งตรงข้ามก็บอกว่ามึงทำอีกทีหนึ่งแบบนี้กูชอบเลย
มาเริ่มกันใหม่นะครับหนึ่งต่อสองครับธุรกิจบัณฑิตตามอยู่ครับ
เอาละครับ เจ้าเกียงเจ้าเกียง
โอ้โหบังบังดีเหลือเกิน
เอาละไปไปได้ไหมโอ้โห
โอ้โห แต่บอลยาวอีกนี่ครับไม่เป็นไรครับจังหวะฟุตบอล ได้ฟาวล์ใช่ไหม
เอาละครับเกมยังไม่จบนะครับสกอร์อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับผม
เกียงให้คืนมาอย่าง
โอ้ อนุรักษ์นี่ทุ่มเทมาก
เจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊ก นะครับนี่ของกลางคลาสสิกตัวนี้นะครับบิ๊กให้ไปเจ้าเอ็มเอ็มให้ไปทางขวานะครับ
ครับ
แต่แต่ครอสนะครับลูกนี้
บูเลอร์ล้ำหน้าครับ
ลูกนี้ออฟไซด์นะครับ
เช็คลายได้ดีทีเดียวครับแผงหลังของธุรกิจบัณฑิต เกมสวยงามทั้งคู่ครับแต่ดูที่จังหวะจบเท่านั้นเอง
นี่ครับบอลเอาโสนะครับนี่ถือว่าโอ้โหลองรถลองรถโอ้โห
ทุ่มเทมากแล้วโอ้โห
ลองรถลองรถถึงนะครับลูกนี้ ลูกนี้
ประคองครับดึงนี่ถือว่าไม่ไม่น่าเกลียดนะ
อาศัยเป็นตำรวจเก่านะครับ
จับ
ชอบวิ่งไล่จับ มาครับ
อนุรักษ์ไหลสวยดิ
อนุรักษ์โอ้โหลูกนี้
หลอกสวยทีเดียว
นี่ชาร์จบอลเบอร์หก
สวยเล
เบอร์โอ้ลูกไม่ถึงนะครับ
ย เจตนาดีครับลูกนี้
อ่าเอาละครับเบอร์หกเบอร์หกพลิ้วตัวนี้เอาละครับ
และ
พี่บุญพี่บุญพี่บุญนี่นี่พี่บุญให้ให้ใครให้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่โอ้โห
โอ้โห
โดนนำเด่นได้ไหมจีรัตจีรัตจีรัตให้พี่เกียงพี่เกียงบอลให้จีรัต้
ไปแล
จี
ว
รัตโอ้โห
ไปแล้วร้อยเมตรไปแล้ว
นี่ ไปแล้วนะครับนี่ ดาราดาราช่องเจ็ดนะครับลูกนี้
ยิง โอ้โห
อ่าลูกนี้
เอาละครับสวนกลับมาแล้วครับ
ยิงไปก็ติดติดเซฟอีกติดเซฟเอาละครับมาแล้วครับมธุรกิจมธุรกิจให้มาเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสี่ให้โบกเบอร์หกเบอร์หกไปไหมเบอร์หกเบอร์สิบห้าเบอร์หกหน้าประตูไม่มีใครมีอนุรักษ์ขึ้นไปเบอร์ยี่สิบสี่อนุรักษ์ขอบอลขอบอลขอบอลเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสี่ให้อนุรักษ์อนุรักษ์ให้เบอร์ทางขวาพี่บุญพี่บุญพี่บุญจริงเลยลูกนี้โอ้โห
กีรัต ไหลมา โก
โอ้โห
สองสองโอ้โห
โอ้โห สกอร์สองประตูต่อสองนะครับฮะ
ลูกนี้ยกเครดิตให้อนุรักษ์ศรีเกิดครับมาเปิดสวยได้ดีทีเดียวครับยิงเข้าเสาหนึ่ง เสมอกันสองสองครับนี่ครับผลการแข่งขันเราบอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับทุกคนได้เล่นนะครับสนุกสนานกันทีเดียว เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา เสียเวลา เอาครับจะมีสกอร์เกิดขึ้นอีกไหมช่วงท้ายเกมโอ้โหล็อกสวยทีเดียวครับ ลากมาดีเส้นทางซ้ายคอสไหมไม่คอสพี่ต๋องไปบังเอาไว้ตัดมา cut back cut back ยิงโอ้โห ครับไม่ตรงกรอบครับบอลออกด้านข้างไป สองประตูเท่ากันครับ เป็นบอล เริ่มเล่นจากธุรกิจบัณฑิต นัดครับพี่นัท
เอาละครับถ้าสกอร์อยู่อย่างนี้เราจะให้คลองที่สามร่วมกันนะครับ
ใช่ครับ
แม้ว่าจะไม่มีถ้วยไม่มีอะไรแต่ถือว่าเอาละครับสกอร์อยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับ
โอ้โห ครับ
เอาละครับพี่ชาญพี่ชาญให้ไป พี่ชาญไปไหนเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดให้มาเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กให้มาเจ้าบิ๊กให้มายังซ้ายลองรถลองรถให้มายังเจ้าเอ็มเอ็มเอ็ม
ไม่มี เออ เอ็มให้ใคร
อ่าจีรถอ๋อ
โอ้โหไม่มีใครด้วยและเรียก ดึงจังหวะแถวสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางยิงโอ้โหไม่เต็มเท้า เอาแล้วครับดูนี้ว่ายังไง เปิดไปครับให้รักศรีเกิดร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรบังไว้ดีเที่ยวเรียงบอลดีเที่ยวเปิดไหลมาเอ้ายังไม่ผ่านครับโอ้โห นี่ครับเล่นที่บอลโอ้โหทุ่มเทมากครับท่านท่านรองท่านรองใช่ไหม
เอาละครับตอนนี้ มอธุรกิจได้ทุ่มโดยรักษีเกิดทุ่มมาเบอร์สี่เบอร์สี่กับเจ้าเอ็มเอ็ม intercept ไปได้ครับเอ็มให้ช่องมาแล้วครับเกียงเกียงมองแล้วข้างหน้าจีรถข้างหน้าจีรถข้างหน้าเอ็ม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 โอ้โหโดน tackle ลูกนี้ได้ฟาวล์ไม่ใช่ว่าได้ฟาวล์ลูกนี้ถ้าเป็นสกอร์ ถ้าเป็นสกอร์ก็ จะขึ้นนำอีกครั้งนะครับ อาจารย์หมดเวลา อาจารย์หมดเวลา นี่ เอาละครับลูกนี้ ลูกนี้จะเป็นไงกรรมการจะเป่าหรือไม่เป่าแต่ว่าลูกนี้ที่แน่เป็นจะมาโดยเจ้าเอ็มนะครับเจ้าบิ๊ก นะครับเจ้าบิ๊กจะเป็นคนปั่น ฟรีคิกนะครับ ถ้าเป็นสกอร์ก็จะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะนำไปสู่อันดับที่สามนะครับแต่ถ้าลูกนี้ไม่เข้า น่าจะเสมอกันแล้วก็จะครองแชมป์ที่สามด้วยกันนะครับในบอลการกุศลวันนี้ นะครับ เอาละครับลูกนี้ลูกนี้ เอาครับบิ๊กบิ๊กอ่านโอ้โห field goal fail ลูกนี้ถ้าไปยิง ถ้าเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วครับ ตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับอ่าพี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊กให้ให้ให้แน่นอนอนุรักษ์ดูลงโลดก่อนนี่ไปแล้วโอเค เอาละครับเบอร์หกเบอร์หกเป้าหมายเบอร์หกโอ้โห ลูกนี้เอาละครับ มอธุรกิจได้ทุ่มเอาละครับเอาละครับฟุตบอลอ่ามอธุรกิจออกไปครั้งนะครับมอธุรกิจได้ทุ่มโดยพี่ติ๊กทุ่มไปให้กับ อ่าครับมาพี่ติ๊ก เบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์หกเป้าหมายครับวางหลังลาย นะครับโอ้โหลูกนี้ นะครับวางไปเลยครับเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กให้มายังแอร์เจ้าแอร์ครับแอร์ อะไรครับเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊ก คืนมาใครเจ้าบิ๊กตอนนี้บอลยังอยู่ในการครอบครองของเบญจมาศนะครับเบญจมาศเบญขวาน้องเกียรติเกียรติให้มาน้องชาญชาญให้เจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กวางหลังลายแล้วครับลูกนี้ไปแล้วครับเจ้าเอ็ม เอ็มเอ้ยตะเกียงตะเกียงเบอร์แปดเกียงผ่านมาให้ใครโอ้โห หมดเวลาพอดีเลยครับวินาทีสุดท้ายเลยครับ สกอร์จบที่สามประตูต่อสองเลยครับ มันเบญจมาศก็ได้อันดับสาม นะครับไปครองแล้วก็ สิทธิ์ต่อมธุรกิจบัณฑิตนะครับ ได้ที่สี่ไป ครองเลยครับ เอาละคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปอันดับสามระหว่างทีมกำพลเอกับทีม รวมเพื่อน นะครับกับทีมรวมเพื่อน
ครับผม เอาลงมาเลยนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศและก็ศิษย์เก่ามหาลัยธุรกิจบัณฑิต
ครับ ครับผมเดี๋ยวอาจจะจัดกันใหม่นะฮะอาจจะจัดกันใหม่เจอกันใหม่ครับ
ก็ เป็นกิจกรรมที่ของการกุศลนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาแต่สิ่งสำคัญกว่าคือน้ำใจนักกีฬาสิ่งที่สุดยอดคือวันนี้เรามาทำการกุศลนะครับเพื่อสมทบทุนให้กับน้องๆนะครับนักกีฬาฟุตบอลมหาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่งก็เป็นลูกเป็นหลานเราทั้งหมดนะครับ แต่ว่าสุดยอดสุดยอดต้องยอมรับนะครับผมอายุขนาดนี้และมีรุ่นรุ่นผมที่ลงไปเล่นบางคน นะครับ นี่เป็นภาพความทรงจำเป็นภาพความประทับใจเป็นภาพที่เป็นมิตรภาพกันจริงๆนะครับ เรา ก็เป็นเครือข่ายของหนึ่งของมอธุรกิจ นะครับ เอ๊ะ ถ่ายถ่ายรูป